เอาละครับพบกับช่องไทยบ้านอีสานใต้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เอเชียทีคนะครับ วันนี้เราจะมาล่องเรือสำราญ ตอนนี้เราอยู่จุดที่ อะไรก็ไม่รู้เรามาครั้งแรกแล้วก็มาแบบเลอๆเลยๆนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นชิงช้า ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์ธรรมดานะ ชิงช้าสวรรค์มันใหญ่มากนะครับทุกคนอันนี้มาดูนะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นบ้านผีสิงแหละ แต่เราก็ เนี่ยต้องไปสอบถามราคา เขาขายตั๋วตรงนี้ แล้วเราก็ไปซื้อ แต่ผมคิดว่าน่าจะแพงอยู่นะ ซึ่ง สำหรับช่องไทยบ้านนะ เราก็ไม่มีตังค์อยู่แล้วที่จะไปซื้อนะครับ เราไปดูจุดอื่นดีกว่า ตรงนี้ <laughs> อยู่นานเดี๋ยวได้เสียตังค์เข้าไปดู ตามผมมาครับทุกคนมา เดี๋ยวเราเจอแขก Hello.
Hello.
Hello, where you from? Where you from?
No speak Thai.
Thai.
No, no speak Thai.
You can speak English?
No, no.
โอ้เขา
No.
ผมถามเขาว่าคุณพูดภาษาอังกฤษไหมแต่เขาตอบ no no ซึ่ง no นี่แปลว่าพูดได้หรือไม่ได้ครับทุกคน
พูดไม่ได้นะครับ
อ้าว นี่ไงครับทุกคนออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วมาแล้ว อ๋อมันจะเป็นรถราง ถ้าเราเข้าไปนะครับ แล้วข้างในก็จะเป็นบ้านผีสิงนะครับ น่าสนุกดีนะ แต่ถ้าใครที่เป็นคนขี้กลัวก็ผมก็ไม่แนะนำให้ไปดูดีกว่า
ถ้าจะไปนะครับ แนะนำให้เข้าห้องน้ำก่อนนะครับ อาจจะฉี่รดกางเกงได้นะครับ
บางทีคุณออกมาจากตรงนี้คุณอาจจะเปียกกางเกงก็ได้นะครับ ผมยิ่งอยากไปสอบถามนะว่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปดูราคาก่อน อ๋อ ผมไม่ต้องไปถามเขาแล้วผมเห็นแล้ว เข้าชมรอบละ350นะครับ ถ้าอยู่บ้านเรานี่คือค่าครองชีพเลยนะได้ขั้นต่ำเลยนะเนี่ย อ่ะ ก็คิดเอานะครับว่า คุณจะทำงานหนึ่งวันเพื่อที่จะมาเล่นตรงนี้ไหมก็ลองดูนะเผื่อมันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณทำงาน ไปที่อื่นดีกว่าเนาะแต่ผมพูดนานเดี๋ยวมันจะมันไส้ เอ้ยผมมองไปเห็นตรงนี้ ตอนนั้นมันจะเป็นเหมือนเครื่องเล่นหมุนๆนะครับ สูงนะครับเนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่ากี่ฟุตกี่เมตร ตอนนี้มันยังไม่ทำงานเดี๋ยวเรา รอให้คนขึ้นไปเล่นก่อนเราจะเห็นเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ เราเดินไปที่อื่นดีกว่า เขาไปไหนกันแล้วครับ อ๋อนู่น เราไปทางนี้ไหมหรือไปทางนี้ ไปทางไหนดี อ๋อ มันมีออกมาทางนี้ด้วย อ๋อนี่ไงทุกคนมันเป็นรางนะครับนี่มันเป็นรางรถออกมา ที่ทางขึ้นจะเป็นตรงนี้ ขึ้นแล้วก็เข้าไปข้างในครับ ผีปลอมนะ ผีปลอม หรือว่าถ้า ไม่อยากพบกับสิ่งที่น่ากลัว เรายังมีโซนม้าหมุนนะครับม้าหมุนตรงนี้ ผมสืบราคามาแล้วนะครับรอบละ150 บาท ก็ถือว่าประหยัดไปครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ไม่ชอบความหวาดเสียวก็มาตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูท่าเรือนะครับ ก็จะไปพบท่าเรือเรามาเจอ สถานที่น่าสนใจที่หนึ่ง เป็นบาร์ ราคาที่นั่งก็เปิดแก้วละ350ใครสนใจก็มาลองดูนะครับ บรรยากาศ เรามาถึงท่าเรือกันแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นท่าเอเชียทีคหนึ่งครับ ทางที่เราจะขึ้นเรือสำราญก็ขึ้นทางนี้ อันนี้น่าจะเป็นเรือเราไม่ได้ขึ้นเรือลำนี้นะครับอันนี้เป็นเรือที่เขามาจอดเทียบท่าไว้อัน แต่เราจะเป็นอีกคันหนึ่งครับตอนนี้เรือยังไม่มา อ๋อ คืออะไรครับ อ๋อจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มีชาวต่างชาติมีนักท่องเที่ยวนะครับหลั่งไหลเข้ามาในที่แห่งนี้เยอะเพื่อที่จะมารอขึ้นเรือ โอ้ผมเห็นแล้วครับมันเรือ ซูมไปเลยครับตากล้องซูมไปเลยครับ เรือสีม่วง สีม่วงๆเลยซูมไปอีกครับ ซูมไปเลยครับยาวๆครับ นี่ครับทุกคน เรือสำราญเรือลำนี้หรือเปล่าครับที่เราจะขึ้นก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวรอดูว่า เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับตอนขึ้นเรือ ตอนนี้คนก็น่าจะมารอขึ้นเรือกันนะครับ ส่วนใหญ่มานั่งตรงท่าเรือตรงนี้นะครับ เราก็ต้องรอเหมือนกันครับ เพราะว่าเรามี เขาเรียกว่าอะไรนะ ตั๋วซื้อตั๋วมารอบเรือออก 2 ทุ่มนะครับ ก็ประมาณ4 ทุ่มก็จบก็ลง อันนี้บรรยากาศร้านค้านะครับ ร้านอาหารข้างๆ ริมท่าเรือนะครับ บรรยากาศดีมากครับตรงนี้ แถวนี้คือ ชาวต่างชาติมาเยอะมาก
ก็เย็นถึงเวลาต้อง
บรรยากาศร้านด้านในนะครับ โซนทางเดิน จูราสสิกนะครับ ตรงนี้ บรรยากาศตรงนี้ก็จะซ้ายมือนี้จะเป็นเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่น ตรงนี้ถ้าใครอยากไปชม ข้างในนี้มันมีอะไรนะครับไดโนเสาร์ป่ะ เนี่ยจูราสสิกเนี่ย
มีน้ำตก มีน้ำตก
มีน้ำตก แต่ไม่ใช่น้ำตกแท้นะ Jurassic World นะครับ ใครอยากเข้าไปชมนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นร้านอาหาร ผู้คนก็พลุกพล่าน อันนั้นมินิโซแลนด์ น่าจะเป็นอุปกรณ์ร้านขายของเล่นนะ ผมเดาไม่ผิด
อันนี้ไปทอดกี่วัน
ไข่ไดโนเสาร์ครับทุกคน โอ้โห โคตรใหญ่ เนี่ย มีชาวต่างชาตินะครับ เข้าไปเยอะ นี่ผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ข้างในจะเป็นเหมือนแสดงโชว์หรืออะไรยังไงสายมิติ อ๋อ ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน มันก็เข้าไปเยอะมาก ไปทางไหนก็เห็นแต่ชาวต่างชาติเลย โอ้โห วิวตรงนี้โซนตรงนี้ โซนนั่งเล่นชิลๆนะครับ สวยงามสวยงาม เรามารอขึ้นเรือครับ รอขึ้นเรือนะครับตอนนี้
ไปใกล้เครื่องเสียงเลยหายง่วงเลย
อะไรนะ
พอใกล้เครื่องเสียง หายง่วง
Place sticker on your shirt and show your ticket to our staff, please. Your seat number is on your ticket and your sticker. Walking slowly, no pushing, please. Thank you.
11คน
ใช่เลยทุกคนเรากำลังจะไปขึ้นเรือกันแล้วนะฮะ
Passenger 8 p.m. boarding time right now. Our
อ้าวคนไทยที่นี่
มาถึงแล้วนะครับ โอ้โห กำลังจะขึ้นเรือแล้วนะฮะ พนักงานต้อนรับ ว้าว เรากำลังจะขึ้นไปดาดฟ้านะ อันนี้โซนด้านล่างนะครับทุกคน ในเชฟทำอาหาร ขึ้นมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
Trip for the Planet Cruise. Alright guys, so before we start, I would like to give you some quick reminders. If you like to go to the restroom or toilet, our toilet is located at the first floor. Our smoking area is located at the second floor. It's located at the back part of our boat. And for your safety, the life vests are located under the food table. And just in case of emergency, we have the assembly point is located on
ดึงให้กระชับ
ให้ใส่ชูชีพและชูชีพอยู่ไหน
ในกรณีที่มีสายรัดใต้ระหว่างขา
เขาสอนเราว่าชูชีพ
ปลดติด
So much. Alright guys, so this time I would like to present to you our Thai cultural dance. Please give them a round of applause. Thank you ขอบคุณค่ะ
วันนี้เลี้ยงส่งรองกับชิด
Sit on the floor only. And for those who are taking the video and photo, please be careful with your hands. Hello, please sit on the floor only, guys. Please follow the rules.
We have two bridge. We have one more bridge. The very second bridge is very low.
Please remain silent.
Please only floor, only on the floor ค่ะ
Hello, sit on the floor. Sit on the floor. Hello, guys, sit on the floor only. Sit on the floor only. It's very low.
On the floor ค่ะ We have one more bridge.
One more bridge. Hello, please sit on the floor, guys. We don't want you to have an accident here, please. Please be mindful with your head. Oh my God, it's very low. Please sit on the floor only. Please sit on the floor, guys. Please be mindful with your head.
Don't put your hands up. Thank you.
<laughs> คนอยู่บนสะพานนี่ชิลนะ
Mr. Remind your head, mind your head, please.
Sit on the floor, guys. Sit on the floor.
สะพานพระรามสาม สะพานพระพุทธยอดฟ้า ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดง Thread of Glory สายใยแห่งความรุ่งเรือง ถ่ายทอดเรื่องราวของประเทศไทยในฐานะแผ่นดินแห่งความสงบสุขและความร่วมใจของผู้คน ผ่านศิลปะ แสง สี และเสียง
อันนี้สะพานพุทธ
ที่ผสานเทคโนโลยีลงบนโครงสร้างสะพานด้วยม่านสกรีนตาข่ายที่สะท้อนให้เห็นภาพวัฒน
งานวัดบ่
The snow all out. The eye on the star on the ground and the moon oh, down the road, oh, you stare the top, you stare.